โอ้ กินอย่างนี้มันจะ ไหวเหรอฮะหกอย่างเงี้ยเนี่ยเขาคอยกันเนี่ยฮะ อย่า เขียวมันคอย ไอ้เสือมันคอยอยู่เนี่ย เสือมันหิวยังฮะ ไอ้เสือมันหิวยัง ไอ้เสือไปเรียกไอ้ดำมาไป จานก็ไม่ได้เอามาตายห่า ลืมชาม รีบ อ๋ออ๋ออ๋อติดแล้วไอ้ด่าง หน้าติดละอ่ะ อ่ะ อ่ะไอ้ข้าวหมดอีกแล้ว พวกรอกันเป็นแถวเลยนะมันกินสองตัวหมดถังนะ อ่ะ ไปเสือปะเขียวปะไปตรงนู้นกันเรา ไปให้มันกินตรงนี้ ไป จะหาถ้วยใส่ ลืมถ้วยอีก ไม่ได้เอาถ้วยมาทำไงล่ะฮะ ไม่ได้เอาถ้วยมาทำไง ไอ้เขียวไอ้เสือที่มันทำไงกินเลยเนี่ย ไอ้ด่างมันยังมีถ้วย อ่ะกินในถังอ่ะเขียวกินในถัง เขียวกินในถังเลยไอ้เสือมากินในถังมา ทำไงล่ะฮะเสือ นี่ นะแบ่งกันสิเขียว อ่ะเสือมากินในถังมา เสือมา เสือมากินในถังเลย หกบานตะไทย กินเร็ว นะเสือไม่ต้องได้กินกัน เดี๋ยวก่อนเสือเดี๋ยวค่อยกินงั้นน่ะเสือกินที่หลัง ให้เขียวก่อน ไม่ได้เอาถ้วยมานี่ นึกว่าอยู่ในรถ เสือมาเสือมากินนี่มาเสืออะ เสืออะเสือกินถัง เร็วเสือกินเร็ว เสือกินในถังเร็ว เร็วค่ะ อิ่มยังขาวอิ่มยัง เก็บให้หมดสิด่างเก็บให้หมด เออ ข้าวตั้งเยอะเนี่ย เก็บให้หมดลูกหกนั่นน่ะ ไม่ขาว ขาวอีกเปล่า นับไม่ถ้วนแล้ว ให้ขาว เขียวอิ่มไหมเขียวอีกไหม เขียวอ่ะ เขียวอ่ะ อ่ะเสือมากินมาเสือมาเร็วๆ อ่ะ พอยัง อิ่มแล้วสิ ยืนนิ่งแล้วนี่ นะ ยืนนิ่งแล้ว สงบ ไอ้ด่างไม่อิ่ม เขียวละเขียวอิ่มยัง เขียวอิ่มยัง เสือกินเร็วๆสิเสือ เร็วไม่กินตักให้คนอื่นเขามั่งนะอ่ะ อ่ะเขียวอ่ะ เร็ว เสือทำไมยักแย่ยักยันอย่างนี้วะเสือ นะวางในถุงก็ได้ไหมไม่กินในถังมา มา เสืออ่ะ อ่ะ ไปแล้วนะ ไอ้เขียวไปไหนแล้วล่ะ ไอ้เขียวอิ่มแล้วเหรอ หืม อิ่มไหม ไปแล้ว ดำยังไม่ได้กินเลยสองดำเลย